สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับทอมในห้องนี้ห้องเดิมนะครับ วันนี้ทอมจะมาแชร์ สัมผัสแรกกับ iPhone 13 Pro ที่ทอมเพิ่งจะได้มาในวันนี้ จริงๆแล้วช่องเราก็ทำ Unbox ไปแล้วนะ แล้วทอมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าคนเราจะสามารถดูคอนเทนต์แกะกล่องสัมผัสแรก iPhone ได้กันสักกี่ครั้ง แต่โดยส่วนตัวเนี่ยคือทอมเองอ่ะไม่เคยใช้ iPhone ที่เป็นรุ่น Pro มาก่อน วันนี้ก็เลยอยากจะลองมาบันทึกความรู้สึกตัวเองที่ ได้เห็นมันเป็นครั้งแรกได้ได้จับมันในมือเป็นครั้งแรกที่เป็นเครื่องของตัวเองจริงๆอ่ะ เครื่องนี้ก็พงเป็นคนส่งมาให้ทอมนะครับ ฝากพงไปรับให้ ทะดาน iPhone 13 Pro สีสีอะไรนะ Glacier Blue นะฮะ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โอเค โอ้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว <laughs> ดูข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้าง ข้างในก็มีโอเคเข็มจิ้มซิม มีสติกเกอร์ Apple หนึ่งอัน โอ้ มีสัญลักษณ์ของกสทช ด้วย อันนี้เอาเก็บไปแล้วกัน แล้วก็มี สายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี เป็น Lightning ที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน น้ำหนัก น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่นะ คือก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่าทอมใช้ iPhone สิบเอ็ด สีม่วงใช่ไหม แล้ว iPhone สิบเอ็ด ตอนนั้นที่ทอมตัดสินใจซื้อ สิบเอ็ด เนี่ยก็เพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่า iPhone รุ่นที่มันเป็นรุ่น Pro อะไรเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้แค่กล้องธรรมดากับกล้อง Ultra Wide เงี้ยก็พอแล้ว แต่ว่าคราวนี้ไหนๆจะอัปเกรดสักที ทอมก็มีความรู้สึกว่าเออเครื่องล่าสุดเนี่ยเราใช้มาสองปี ถ้าเกิดว่าคราวนี้เราจะซื้อตัวที่เป็น iPhone 13 Pro เลยเนี่ยก็มันก็โอเคนะ คือจริงๆมันไม่ได้ใช้ได้สองปีหรอก มันก็ใช้ได้สองปีขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเค อ่ะ แกะก่อน ตรงนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าไม่มีพลาสติก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นกระดาษ แต่มันก็เหมือนมีแบบเคลือบๆนิดนึงป่ะ ไม่เป็นไร ตัวเครื่องก็ คือตอนแรกเนี่ยสิ่งเดียวที่ทอมไม่ค่อยไม่ค่อยจะแน่ใจเกี่ยวกับการซื้อ iPhone Pro มากที่สุดก็คือน้ำหนักของเครื่องนี่แหละ ที่ที่มันหนักสองร้อยกว่ากรัมอะเนอะอันนี้พูดถึง iPhone Pro รุ่นธรรมดาเลย ถ้าเกิดว่าไปพูดถึงแบบ Pro Max มันก็หนักไปมากกว่านี้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมใช่ไหมซึ่งสำหรับทอมเนี่ยไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่าทอมมีปัญหาข้อมือ คือจริงๆแล้วด้วยด้วยนิสัยการถือมือถือของทอมด้วย ทอมชอบถือมือถือข้างเดียวแล้วก็นิ้วก้อยเกี่ยวไว้เงี้ย แล้วพอเวลาใช้มือถือข้างเดียวนานๆเนี่ย มันทำให้ตัวข้อมือของทอมเงี้ยมันปวด แล้วก็เวลาตอนเช้าตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยมันมันปวดมาก ไม่เป็นไรมาเข้าเรื่องต่อขอบด้านข้าง ขอบด้านข้างนี้มันก็มันก็มันก็เงาดีจริงๆนะ คือทอมไม่ค่อยเข้าใจจริงๆเลยว่าด้วยความที่ตัวกระจกด้านหลังเนี่ยมันก็ทำเป็น matte finish มาแล้วทอมทอมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสลับ กับ iPhone รุ่นธรรมดาให้ขอบด้านข้างมันเป็นแบบเงาๆอย่างนี้ด้วย เพราะว่าอย่างตัวทอมเองเนี้ยที่ไม่ค่อยชอบใส่เคส เวลาที่แบบอ่ะจับตัวเครื่องแป๊บเดียวเงี้ยเห็นแล้วว่ามันเป็นรอยนิ้วมือ แต่พอถือในมือจริงๆแล้วเนี่ยทอมก็มีความรู้สึกว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้แย่นะ คือมันเป็นน้ำหนัก สองร้อย กรัมนิดๆที่มีการ distribute ตัวน้ำหนัก เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการเฉลี่ยตัวน้ำหนักในรอบๆเครื่องได้ค่อนข้างค่อนข้างโอเคอะแล้วก็สีนี้ Glacier Blue มันมันมันก็สวยนะ มันก็ยังมีความแบบว่าเป็นเทาๆ น้ำเงินน้ำเงินนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเปรียบเทียบกับหน้ากล่องเนี่ย สีมันอาจจะ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ตัวโมดูลกล้อง อีกสาเหตุหนึ่งที่ทอมเลือกที่จะซื้อ iPhone รุ่น Pro ก็เพราะว่าโมดูลกล้องตัวกล้องเนี่ยมันในรุ่น Pro เนี่ยมันดีกว่าในรุ่นธรรมดา แต่ว่าพอได้ถืออยู่ในมือเงี้ย <laughs> ก็ยิ่งรู้สึกนะว่าตัวโมดูลกล้องอันเนี้ยสำหรับรุ่น Pro ธรรมดาเนี่ย <laughs> มันค่อนข้าง มันใหญ่ มันใหญ่น่าดูเลย ถ้าเกิดว่าไปอยู่ใน Pro Max เนี่ยมันอาจจะดูแบบดูเข้ากันมากกว่านี้ อ่ะลองเปิดเครื่องเลยดีกว่า ทาดาน เออทอมไม่รู้ว่ามีใครคนอื่น มีปัญหาเดียวกับทอมหรือเปล่าว่าสำหรับคนที่ใช้ iPhone แล้วไม่ใส่เคส รุ่นเก่าของทอมเนี่ย iPhone สิบเอ็ด เนี่ย ตัว mute พวกเสียงต่างๆเนี่ย ทอมแบบไปโดนมันบ่อยมากอะธรรมดาทอมเป็นคนปิดเสียงตลอดเวลานะ เปิดสั่นตลอดเวลา แล้วก็มันจะแบบมีหลาย ๆ ครั้งมากเลยที่ที่แบบใส่กระเป๋าอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีโทรศัพท์ก็ร้อง เพราะว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันมันโดนแบบขอบกางเกงหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้มีเสียงขึ้นมา แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใส่เคสเนี่ยก็คงไม่ได้มีปัญหานี้เท่าไหร่ อ่ะเขาบอกว่ามีอะไรบ้างนะ ตัว notch ข้างบนมันเล็กลงใช่ปะซึ่งมันก็อาจจะเล็กลงจริงนะ แต่ว่าสำหรับตัวทอมที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด มาก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นปัญหาอะไร แล้วก็พูดจริงๆว่าดูอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเล็กลงเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ลอง set up ละกัน เอาเป็นว่าสัมผัสแรกเนี่ยรู้สึกดีอยู่นะฮะอ๋อ ขอพูดเรื่องเรื่องกล้องนิดนึงแล้วกัน ไม่ได้จะพูดเรื่องสเปค แต่พูดถึงเรื่องสิ่งที่มันทำได้ คือมันมีเพิ่มอะไรเข้ามานะ Cinematic Mode ใช่ไหมคราวนี้ ก็คือแบบเหมือนกับภาษาถ่ายวิดีโอเขาอาจจะเรียกว่า rack focus ก็คือเราจะเห็นว่าแบบมันมีความตื้นลึกใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโฟกัสจากจุดหนึ่งไปที่อีกจุดหนึ่งได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงมือถือหลาย ๆ รุ่นที่เราเคยใช้มาเนี่ย มันก็มีฟังก์ชันคล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ เป็นเรื่องที่ทอมอยากจะ อยากจะลองด้วยตัวเองว่าถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบมันจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไว้รอดูกันในรีวิวแล้วกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Apple ProRes ไอตัว Apple ProRes เนี่ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ทอมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับคนทั่วไปมากขนาดนั้นหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วข้อดีของ Apple ProRes เนี่ยก็คือมันเป็นประเภทไฟล์มาตรฐานที่คนสามารถเอาไปใช้ตัดต่อได้ง่ายใช่ไหมคือเวลาที่เรา import เข้าไปในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันสามารถที่จะใช้ตัดต่อได้ได้ง่ายมาก แล้วก็มีความยืดหยุ่นของไฟล์เยอะกว่าไฟล์วิดีโอธรรมดา ที่ที่เราถ่ายกัน แต่จริงๆแล้วตัว format จุดสองหกห้ ห้า จุด สองหกห้า แล้วก็การถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ของ Apple เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วอะว่ามันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับคนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่สิ คนส่วนใหญ่คือมีแค่นั้นอะมันก็มันก็เหมือนจะพอแล้วป่ะ แต่เวลาดูตัววิดีโอที่ Apple ทำโชว์ในงานอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูสวยดีนะทอมคิดว่ามันอาจจะเหมือนเป็นแบบว่าเอาไปแบบเอาไป insert กับหนังอะไรงี้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายด้วย Apple ProRes อะไรเงี้ยมันก็อาจจะสามารถที่เอาไปเกรดเข้ากับภาพที่ได้จากกล้องอื่นๆมากกว่า ก็ประมาณนั้นแหละ ProRes นะครับ เป็นสิ่งที่ทอมยังสงสัยอยู่ว่ามันจำเป็นมันควรจะต้องมีจริงหรือเปล่าอ่ะแล้วก็วันนี้มีของจากโฟกัสเขาส่งมาให้ด้วย ทอมก็เลยถือโอกาสมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ส่งมาพักใหญ่ๆแล้วแหละ ก็เพิ่งได้แกะวันนี้นี่แหละว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้แบตกล้องหมดนะครับ ต้องไปเปลี่ยนแบตอ่ะมาต่อกันเลยดีกว่ามาดูในกล่องว่าโฟกัสเนี่ยเขาส่งอะไรมาให้บ้าง ก็มี Focus Ultimate Glass The Strongest Glass The Strongest Glass เขาบอกว่าเป็นกระจกเต็มจอ Ultimate Glass นะครับ อันนี้ใส่ได้สำหรับ iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 Pro แกะท่าไหนเนี่ย มีปัญหากับการแกะของตลอดเลยนะ ทอม อ่าโอเค ดึงออกมานะครับ นี่ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูว่ามันเป็นไงบ้าง โอเค ถือว่ามันก็ดูดูแข็งแรงดีนะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูได้กับ Ultimate Glass ตัวนี้เขาบอกว่าขอบแข็งแกร่งรองรับแรงกดได้มากกว่า สอง เท่า เหนียวและยืดหยุ่น กันแรงกระแทกได้ สาม เมตร กันรอยขีดข่วนได้มากกว่า สามพัน ครั้งด้วยการเคลือบแบบ Hydrophilic Nano Coating แล้วก็มีการดีไซน์ออกมาเฉพาะรุ่นอะไรเงี้ยนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าราคาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สูงมากเกินไป แต่ว่าเดี๋ยวทอมอาจจะเอาไว้ติดทีหลังละกัน คือจริงๆแล้วอย่างหนึ่งที่ทอมไม่ค่อยได้ติดกระจกกันรอยเท่าไหร่ก็เพราะว่าอย่างที่ทอมบอกเมื่อกี้เลยว่า ด้วยการที่ตัวเองมีปัญหากับความหนักของมือถือเนี่ย การติดฟิล์มกันรอยแบบที่เป็นกระจกเนี้ยมันก็เพิ่มความหนักให้กับตัวมือถือ พอประมาณเนาะทอมก็เลยเลือกที่จะติดฟิล์มใสมากกว่า แล้วก็อย่างในกรณีของ Apple เงี้ยทอมก็ซื้อ Apple Care Plus ไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้มีชุดชาร์จ สองจุดสี่ แอมป์ output มีสาย Lightning มาด้วยนะฮะ อันนี้เป็น ยู เอส บี A นะครับ to Lightning แล้วก็มีเคสสำหรับ iPhone 13 Pro Max Light Soft Durable แต่ว่าอันนี้ทอมยังไม่อยากจะแกะเพราะว่าสำหรับคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ แล้วก็ซื้อ iPhone 13 Pro Max ทอมอยากจะแจกเคสตัวนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องมีกติกาอะไรมาก ขอแค่ ขอแค่เข้ามาคอมเมนต์ไว้ที่วิดีโอนี้ก็พอ มีอันเดียวนะครับสำหรับ สิบสาม Pro Max เพราะฉะนั้นสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ไม่สามารถแจกได้นะครับ <laughs> แจกได้อันเดียว เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าทอมถูกใจคอมเมนต์ไหนมากที่สุดเนี่ยจะเข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ให้ติดต่อกลับมานะครับ ประมาณนี้ในนี้ไม่มีอะไรหลงมาแล้วใช่ไหม ก็แค่นี้แหละครับ จริงๆแล้วคิดว่าจะทำเป็นวิดีโอสั้นๆ แต่ว่าทอมก็ไม่แน่ใจนะว่าวิดีโอนี้มันออกมายาวกว่าที่ทอมคิดไว้หรือเปล่า ตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ทอมกับพงบ้าง แล้วก็เอาไว้มาเจอกัน